สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ช่องขุนประดิษฐ์ ชาแนล จะพาทุกท่านมาทำบุญไหว้พระกันที่ วัดป่าคลอง 11นะครับ อำเภอธัญบุรีนะครับ เป็นวัดป่าที่ร่มรื่นมากเลยครับสำหรับสาย บุญสายพญานาคห้ามพลาดเลยนะครับ และบริเวณนี้นะครับคือทางเข้าวัดป่านะครับผม เป็นเส้นทางที่ร่มรื่นมากเลยครับ ข้างทางมีต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะครับผม จากนี้ไปเราจะพาทุกท่านไปกราบสักการะ องค์พญานาคทั้งสี่ตระกูลนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับผม เราไปกันเลยครับผม และบริเวณตรงนี้คือองค์พระศิวลีนะครับ เป็นจุดแรกที่เราต้องกราบสักการะท่านนะครับผม บริเวณนี้คืออุโบสถขององค์พญานาคทั้งสี่ตระกูลนะครับผม ซึ่งตั้งอยู่ตรงกลาง บึงเลยนะครับ ซึ่งตรงอุโบสถนี้ก็จะมีพญานาคทั้งสี่ตระกูลเฝ้าทางเข้าอยู่นะครับผม องค์พญานาคนี้เราสามารถมากราบขอพรขอบุญบารมีให้ท่านปกปักรักษาและให้โชคให้ลาภแก่เราได้นะครับผม จากนี้ไปเราจะพาทุกท่านนะครับ เดินชมรอบๆวัดนะครับ ซึ่งรอบๆวัดนี้ร่มรื่นมากเลยครับผม ไปชมกันเลยครับผม เลน
ตกใจหนูเรียกปลาตัวใหญ่ขึ้นมาได้ ทุกคน วัดป่าคลอง 11
You wanna know where's beginning of love? You look so hard, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that.
ขยัน
Feel like, feel like, feel like.
เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราเดินทางมาจนถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับ หวังว่าทุกๆท่านนะครับ จะอิ่มบุญไปพร้อมๆ กับช่องขุนประดิษฐ์ชาแนลนะครับ และก่อนจากกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องขุนประดิษฐ์ชาแนลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ และสุดท้ายนี้ฝากให้ทุกๆท่านนะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ ตั้งสติก่อนสตาร์ททุกครั้งนะครับ และก่อนจากกันขอให้บุญบารมีขององค์พญานาคทั้ง 4 ตระกูลนะครับ ช่วยปกปักรักษาให้มีความสุขความเจริญกันทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ
Drawing aside, can't wait to start. You should call the police. Now I.